กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกมของ Dead Island riptide Definitive กับ Audi เหมือนเดิม ไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปเคลียร์ของในคลังกัน หลังจากที่ part เมื่อวานเรามาติดตรงสะพาน
เด่นเลย
แล้วก็ไปต่อไม่ได้ อ่ะมีเสียง zombie อยู่แถวนี้ด้วย
ใช่
ไป ไปลุยมัน
ใช่ทาง
ไปลุยมัน ไม่ต้องลุกขึ้นมา นอนไป อื
Hell.
มฟันแบบ unlimited เฮ้ย นี่ขับได้ใช่ปะขับได้ ไปเลยละกันอุ้ย ไม่ใช่ กดผิด
เยี่ยมไปเลย
แป๊บหนึ่งนะ มันให้เราไปไหนอะโอ้ไกลโคตร ไกลโคตรโคตร อืม วิ่งมาให้ชนทำไมพ่อหนุ่ม ไปไปทางไหนอะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เดี๋ยว ตีทะลุรถเดี๋ยว
อะไร zombie เหรอ
ก็ได้แหละ
ไม่แต่คือตอนนี้มันปักหมุดไปแล้วแต่มันไม่มีเส้นขาวขึ้นให้อ่ะใช่ไหมเถอะขึ้นรถไหมขึ้นแล้วใช่ไหม
ตรง เออ
เอานึกว่ายังไม่ได้อยู่ในรถใช่เลยโทษนะครับไม่แวะตีแล้ว
ไปทางขวาปะ เออคือแล้วคือแล้ว
zombie แม่งโหดเกิน ไปเลยละกันเฮ้ย ไปได้เหรอ
ที
โอ้ยไปได้
ตีที
อือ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 กวาดล้าง กวาดล้างอุ้ยโอ้ที่มีรถอีกคันนึงเอาไงดิ
ไม่เป็นไรหรอกไปเถอะ
ไปทางไหนอะขวามือเนาะ
เออ
อื ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอะ
เราไปถูก
น่าจะถูกแหละ เนาะใช่ไหม ถูกแหละ ถูกแล้ว
เออถ้าตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เอ่อแป๊บหนึ่งนะ คือจริงๆเราเดินวิ่งไปเลยก็ได้มั้ง เนี่ย วิ่งลงตรงเนี้ย
เออไปก็วิ่งไป
โอ้โห ขับรถไปดีกว่า เฮ้ยไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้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 เอาดิ
หนีสิหนี
ต้องไปทางนี้แหละ ไม่เป็นไร เราต้อนรับมันหน่อย โอ้มันอย่างเยอะเลยอ่ะ เออ Rider Kick ขอด้วย
มาดิอุ้ย Monster.
เอ้ยไล Rider Kick ไปเอาดิ Rider Kick มัน
เออ
โอ๊ยโอ๊ยไม่โดน โอ้โหตายเลย ทำตีแรงจังอุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายโอ้เกือบตายเกือบตายโอ้นึกว่าจะล้ม cutscene อีกแล้วโอ้ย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 มันตีแรงมาก
อยู่ที่สูง อุ้ย
มันตีแรงมาก มันตีแรงมากโอ้มัน
โอ๊ย
มันตีโคตรแรงอ่ะ
ตาย
ตีทีหน้าเทาเลย โอ้ยตัวใหญ่นี่หว่าพี่เบิ้มอืม เอาไงกับพี่เบิ้มดิ
ระวัง
โอ้โหเอา
นี่
ต่อเออเอาต่อ
เฮ้ย
เออยังไม่ตายเลย เลือดลดถึงครึ่งป่าวะนะ โอ้โห อาชเดฟโอ้โหเลือดมันยังลดไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะดิ
อะไร สาม สี่ เลือด
ไม่ทำไมฟันไม่โดนอ่ะมีตัวตนมะเนี่ย
โอ้โห เออ
โอ้ยโอ้ยเกือบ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  อู้โอ้โหทีเดียวล้มเลย โอ้ my god มันตีแรงจังวะ โอ้โหหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาท
เออ
เงินหายเลยจ้า เฮ้ยไม่เป็นไร
เรา
เอาคืนโอ้โหแปดสิบเก้าบาท หายไปแล้วหนึ่งพันสี่ร้อย เปลี่ยนกรัม โอ้ ไม่อยากเล่นด้วยจริงๆนะแม่งตีแรงชิบหาย เอาไงกับมันดีวะเนี่ย เออเอาเอา
โอ้โหโอ้โอ้
อืมอืมกระซวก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 โอ้
เก้าบาท
โห
Getting better.
กว่าจะตาย
เรา
กว่ามันจะตายคือแบบเราต้องเสียไปแล้วเท่าไหร่ อุ้ยร้อยเมตรร้อยเมตรเอาดิ
อุ้ย
ร้อยเมตรร้อยเมตรร้อยเมตร ถืออาวุธดีๆก่อน ไป ไม่ตีตัวไหนละไปเลยเลยกว่า เปลืองเลือด เปลืองเลือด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 
ออกไปเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจำเอาจำเอาจำเอากระโดดกระโดดอือหือ
Hey.
I secured the marina, but the road to Henderson was washed away in the storm.
เลย
So I need to find another way. You know, if you help me, maybe I can help you at some point. Hmm?
There's one brother who might be able to help you, but he's been gone for ages. We don't even know if he's still alive. Shame, too,
ฟังทาง
'cause he meant a lot to the people here.
ทำไมมันคุยเยอะจังอะ
Saved a lot of souls. He's a missionary named Marcus Villa. He's not local, but he knows the island like the back of his hand. Anyway, when we ran out of food,
เขาไม่ใช่คนในพื้นที่แต่เขารู้
he went to fetch some from a store not far from him.
พื้นที่ดีมาก
That whole area was overrun early on, though. So like I said, he could be dead.
โอ้โหรับ quest ว่ะ เอาไงดีเอาดิ
ตาม
รับไปเลยละกัน
Yes.
เฮ้ย
Go look for Marcus. He's the only one who knows another way to Henderson.
ไปหามาคัสอย่างนั้นเหรอ อุ้ยแต่อยากขายของมากเนี่ยตอนนี้ขายของได้ไหมครับ คือของเต็มตัวเลยอะไป หกสิบเก้าเมตร
ก็ต้องรับแหละ
โอ้ยพี่เบิ้ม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 อุ้ยอุ้ยโอ้โห zombie ป่ามีดอีกแล้ว โอ้
แปดสิบ
ability มึงจะสูงไปไหนเนี่ย ขอกระทืบด้วยอืม
อุ๊ย
อืมอืมอืม
That was it!
ของอยากซ่อมของมากเลย
อืม เมื่อกี้ เมื่อกี้ป่ามีดป่ามีดใส่เหรอป่ามีดใส่เหรอป่ามีดใส่เหรอแขนแขนนี่ขอกระซวกหน่อย
ซ่อมของ
แม่งเอ้ย ป่ามีดโคตรแรงอะทีเดียวคือหายเลย ขอแจมด้วยคนไป
ไป
ไป ไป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 หามาคัสกัน อยู่ในบ้านนี้หรือเปล่า ฮัลโหล มีคนอยู่ไหมครับ โอ้ เจอของอีกแล้วแม่ เราต้อง drop ของเพื่อเก็บของที่ดีกว่าอยู่แล้ว อุ๊ย โต๊ะ นี่แหละสิ่งที่จะทำให้เรามีอาวุธดีๆ ไปสู้กับ zombie
อุ๊ย
อุ๊ย เจอของอีกแล้ว เอาของที่มันราคาถูกๆทิ้งไปก่อนนะ เพราะว่ามัน มัน มันไม่ดื้อยังไงล่ะ เก็บ เอ้า ไม่ได้อยู่ในบ้านนี้เหรอ เดี๋ยวขอตัวอัปเกรดของก่อนนะเพื่อนๆ
เรา เรา ไปอัปเกรดก่อนแล้วกัน ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวอัปเกรด เดี๋ยวอัปเกรดของก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราไปหามาคัสกันเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็อัปเกรดเสร็จแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปหามาคัสกัน โอ้ เปิด โอ้โห
<chuckles> ก็ถึงบอกไงว่า
เชี่ย
มัน อืม
โอ้ย
โอ้โฮ โอ้โอ้
มันให้ค่ะ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่ถอยเอาที่ถอย
โอ้โฮ
เอาที่ถอยอย่า
เดี๋ยว
body block อย่า body block อย่า
ถอยอยู่ถอย
body block
เฮ้ย ติด ติดอะไรวะ ติดโซฟา อุ๊ย
So far so good so far so good so far
โซฟาแต่ไม่ so good เลยอะโซฟา
เออ
so good
โอ้ย
อือ
โอ้ย
อือ ไล่ถีบ ถีบ อุ๊ย อุ๊ย อย่า
โอ
อุ๊ย อุ๊ย ปาปามีดว่าวปามีดว่าว
้ โอ้ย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  โอ้ยเออล้ม
เอาไป
ล้ม cutscene อีกแล้ว
อึ๊บ ขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งล้ม
เอ้ย
อันสุดท้ายแล้ว
เออเหมือนเราของเราก็ใช้หมดไปแล้ว
แย่
โอ้ยเยอะจังอ่ะ เอาไงต่อเนี่ย
มา ฮึบ
เฮ้ยอันนี้กระโดดออกมาจริงเหรอ
อื อ เออ เออ ขึ้น ขึ้น ขึ้น
You want more?
อ้าว มาดิ
โอ
เออ จริงมาดิ
้ มันเยอะมาก
ไม่จริง มาดิ มาดิ
มันขึ้นมาไม่ได้มันขึ้นมาไม่ได้
ต้องรอต้องรอ ต้องรอต้องรอ
มันขึ้นมันมันขึ้นมาไม่ได้มันขึ้นมาไม่ได้
อุ๊ยต้องรอ ต้องรอ ต้องรอ ต้อง ใช่ ๆ ๆ เราต้องรอ
อุ้ยไม่ไม่เข้าไม่เข้าโต๊ะครับไม่เข้าโต๊ะครับ
เอ่อ ตรงไหนดี
มันให้เรามาเอาอะไรอ่ะ
เหี้ย มันเยอะมาก
โอ้มีแต่สนับมือ
โดดไม่เป็น
ไม่
ขึ้นขึ้นไม่เป็นน่ะสิ
ไม่ไหวไม่ไหวละ
ฮึบ
เออปิด
นี่แน่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แล้วก็ขึ้น ขึ้น ขึ้นก่อน ขึ้น อือ โอ้
อุ้ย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 เยอะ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 ขอโทษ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 เออเออเดินเดิน
นี่ ตอนเนี้ยมีสเต็ป โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดได้ปะเปิดได้ปะเปิดแล้วเปิดเปิดกูเปิดแล้วกูเปิด
เดินช้าแล้วเดินช้าแล้วเดินช้าเดินช้า โอ้ my god
ไปไปไป
เออ
เออเป็น
Come here!
ไง
I need help! God be praised.
โอ้โห
Thank you for saving.
นายรู้หรือไม่ว่ามันยากแค่ไหน
เปิดอันติฮะนาทีนี้
เฮ้ย ไม่มีของอะไรให้เก็บเลยเหรอ
ต้องเปิดอันตินะนา ทีนี้
Getting the hang of this. Did the goat send you?
โอ้โห
Yes, of course they did. I knew they would deliver me.
สุดท้ายเราก็ต้อง เปิดอันติว่ะ
My disciples did not share my faith,
เอ้ยเพื่อความอยู่รอด
which is why they are now carrion.
เออ
I tried to warn them, but would they listen?
อัพละ เออ
No, they would not.
Excuse me, are you Marcus?
นายใช่มาคัสหรือเปล่า
Ah, si, si, Marcus Villa is my name. And to whom do I owe my eternal gratitude?
My name is Xian Mei, but that's not important.
เชียนเมย์อ๋อน้องชื่อเชียนเม ย์
I was told you know the way to Henderson.
เย้
Henderson? Yes, yes, of course I know the way.
น้องเมย์
You just went and fought those things?
อ่านน้องเซียนมาโดย ตลอด
What if they bit you? Weren't you afraid?
เรียกเรียกน้องเมย์
No, I'm immune, so I can't become infected. That's why I'm out here.
โอ้ย เราเป็น
Remarkable.
เราที่มีเราเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกัน
Truly remarkable. Are you the only one who is immune?
ใช่
No, there are five of us.
เรา เป็นผู้
We've taken shelter in
โอ้ย
เป็นผู้ พิเศษ
Paradise, the survival camp.
เราทั้ง ห้าคนเป็นผู้ที่มี
Paradise. Yes,
การป้องกันเชื้อไม่ติดเชื้อ
I know what that is. You are truly a blessing from the goats.
ลา
Amazing. I'm afraid I need to ask you for one more favor, however. Just one more. My flock will survive this,
ลุงลุงเขาแบบ
for they are blessed people.
เขาเชิด เชิดหน้าแล้วเขาก็มองลงมาแล้วเขาก็พูด
Man can do nothing to us.
ลุงลุงกำลังเหยียดหนูหรือเปล่า
Now then, there is a place where we keep our
ลุง
<laughs>
provisions, but it is overrun with the infected.
เลย โอ้โหตาลุงแบบ
Bring them to me, and I will tell you how to get to Henderson.
อื้อหือ
โอ้โห quest ใน quest
อีกทีเลย
โอเค เราต้องรับ
Go.
quest ลุง
Bring me the good stuff.
มาคัสก่อน ไปเอาอะไรมาให้มาคัส Go to Dead Zone โอ้
Go! Get the things.
ด้าน
โห แค่ชื่อก็ไม่น่าไปแล้วอะ
ด้านใน
ขอฮิวก่อนได้ไหมโอ้ฮิวไม่ได้
ด้านในไม่มีอะไรเลย
ไป
บ้านมันมีแถวนี้มันมีอะไรให้หิวมั่งนะ
นั่นดิ อยากได้น้ำแบบสดชื่นสดชื่น สักกระป๋องเหลือเกิน
เออ
เปิดประต
ไม่เหลือเลูย
โอเค สองร้อยเมตร
เปิดออกดู
เฮ้ย
ไป เฮ้ย
เออ ตายไป มีตัวเดียวเนี่ย โอเคเลย ไป เฮ้ย สองร้อยเมตรไปทางไหนอะ
ไป เออเท่าที่ดู
โอ้โหนี่มันสุดหมู่บ้านเลยนี่หว่า กำไกลโพด
อ่ะโอ้แล้วมัน เราโดนกี่คนละตัว
ไม่ไม่ไม่ถีบแล้วไปเลย
อ้าวหายเลยรอโอ้โห ไปไม่รอเลยอะ
รัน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 
อ่า เดี๋ยวของรางวัลที่นู่นเรายังไม่ได้เอาเลยดีกว่าเย้
ไม่เอาแล้ว
ไม่เป็นไรรอกลับมาอีกที นี่ถีบขอถีบทีนึง
อุ้ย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 ผิดทางผิดทางผิดทาง
ว้า อะไรอ่ะ ขอเอาคืน
อุ้ยโดนอะไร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 
โอเค เฮ้ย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 ไปวิ่งวิ่งวิ่งเร็ว
โดนดึงเลย โอ้ยช้ามากวิ่งช้ามากวิ่งช้ามาก
เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วกว่าเราเอาไปอยู่ในน้ำมันเร็วกว่าเฮ้ยอย่าอย่า อย่าออกไปออกไป โอ้อะไรวะเนี่ยมันไม่ยุติธรรมเดี๋ยวกินแอปเปิลสักกะติ
เฮ้ยอ๋อนี่ตรงนี้มีน้ำกระป๋องที่แบบว่าอืมสดชื่นอ่ะหมดแล้วอ่ะโทษ
ไปละไปละ วิ่งวิ่งอย่างเดียว
จับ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 
โอ้ยฮึบฮึบฮึบ
อุ้ยอุ้ย
ไม่นะ ไม่นะ
เฮ้ยสายสองเมตรฝั่งไหนวะเนี่ย
กระโดด ฝั่งนี้ฝั่งนี้แหละ
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหโดนมันปามีดอีกแล้วเห็นมีดในมือแล้วนะ โอ้ โอ้โหโอ้ยเสียเจ็ดสิบหกบาทไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ โอ้โห
เฮ้ยมันอยู่ในห้องนี้
โอ้ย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 อย่าตีหลังอย่าตีหลังอย่าตีหลังเดี๋ยวก่อน
Let's take a look.
อ๋อ
โอ้ ของแบบว่ามีของที่แบบ
กินสแน็ค
ให้เก็บเยอะแยะเลยอ่ะแบบอยากขายของมากตอนเนี้ย ไป โอ้โห zombie ข้างหน้าเห็นแล้วไม่พี่หลบอุ้ยติดประตู โอเค อุ้ยเอาดิ
มันต้องไปใช่ไหม
โอ้โห โอ้โหเฮ้เหมือนเมื่อกี้เลย
เราก็ต้องหลอกล่อสิ
กระโดด
ฮึบ
โอ้ยโอ้ยค้าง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 
เออ มัน
กระโดด
มันดีเลยโอ้ย
กระโดดนี้ต่อยตัวละทีพอ
ไม่ต้องลุก
โดด
ฮึบ
อืม อืมไม่ต้องลุกไม่ต้อ่งลุกนอนไปทุกตัวนอนไปทุกตัวโอ้ยพี่เบิ้มว่ะออดี้
นี
ตัวเจ้าปัญหา เอาไงกับมันดี อะไร
เอาดิ
เอ้ยพี่เบิ้มมันกระโดด
ไอพี่เบิ้มแม่งไอนี่ไม่ได้เหี้ยอย่าตามกูมาสิเหี้ย
เออว่ะพี่เบิ้มแม่งกระโดดอันนั้นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ เอาดิ เอาดิ เออ
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าโอ้ตีเข้าทีละร้อยบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เอาอีก หมดจะหมดแล้ว
เออออดี้กระเด็น
โอ้
ฟันไม่โดนคืออะไรเนี่ยมีตั้งยาว เอาไงต่อกับมันดี
โอ้โหเออ เฮ้ยอยา ไม่เงย
โอ้ยเราช่วยไม่ได้ออดี้เราไม่มีฮิว โอ้
อ๋อ
โอ้เอาไงกับพี่เบิ้มดีวะ
อาวุธเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเกิดไหนวะ
มาดิ ชุบจุกจุกจุกไงล่ะจุกไงล่ะพี่เบิ้มจุกไงล่ะ เออ โอ้ยจ้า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 เอาดิแทงมันเอาดิ เดี๋ยวเราล่อให้ เอาพี่เบิ้มมาดิพี่เบิ้ม โอ้ ตีไม่เข้าเลย
เอ้ย
เฮ้ย
หกร้อย อือ
เออ โอ้ยพี่เบิ้ม
ตีบ
มึงจะถึกไปไหนวะเนี่ย
ทำไม โอ้มีดเราไม่ได้ประสิทธิภาพหรืออะไร
And I used to be a professional
โอ้มันถึกเกิน
ถีบ
ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย
หัว แม่ง อ้า
โอ้ยจุ๊บโอ้โหกระเด็นเลยไม่ไหวแล้วเอาดิเอาเอาดิถอยไป เราจะ
ไป
เราจะ เรา
จะ
เราจะ
อู้ จัดจัดมันเอามันเลย
โอ้ย
ถีบ
ไม่ไหวว่ะแต่มันใกล้ตายแล้วเอาดิ
ถีบ ตายตายมันตายแล้วแต่เรา
มันตายแล้วใช่ไหมมันตายแล้วเออ
เราเราไม่มี
เออ แต่เน่เน่ แต่เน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 ่ ไว้อะไรให้กับตัวเอง
เอาของ
โอ้ เฮ้ยหลบหน่อยเอาดิ มันให้เอาอะไรอ่ะ
นี่เหรอ
อ๋อมันให้เอากล่องเหรอ มี magazine ด้วย
อุ้ยเดี๋ยวนะก็ repair ก็ซ่อมของเลยแล้วกัน
อุ้ยเอาที่ตรงนี้มี mod
จริงเหรอไหน
<laughs> Can't hurt to look.
โอ้
ว้าว
มีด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  นี่แหละคือของที่อยากได้อะไรที่แบบไม่ได้ใช้ drop ไปก่อน นี่เอามีดมา เฮ้ย เฮ้ยติดอะไรอ่ะ อ๋อดีอย่า body block เรา โอเคตรงนี้มีโต๊ะครับใช้ได้ เหมือนเดิม
รูปแบตเตอรี่นี่มันคืออะไรวะ
โอ้โห เมื่อกี้เราครับเมื่อกี้เราอัปเกรดของจนตังหมดเลยว่ะ เออไม่รู้เหมือนกันอะรูปแบตเตอรี่ที่อยู่ซ้ายมือใช่ไหมอยู่ๆมันก็ขึ้นอะ
จริงเหรอ อืม
ไม่รู้เดี๋ยวไปดีกว่า
อะไร
เฮ้ยอะไรอะ คืออะไรเหรอขอเก็บหน่อยครับ ไปทางไหนต่อไปทางนี้หรือเปล่า ไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวอ้าวเธอต่อยมันเฉยเลย
ไปแล้ว
โอ้ยไปยังไงติดโว้ย มาอุ้ยต่อยโดน
โอ๊ย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว หลบหลบไป
จุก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 ผิดทุกตัว
หลบไป โอ้ย หลบไปหลบไปอย่าขวางทางอย่าขวางทางเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราวิ่งแล้ว stamina ไม่มีคือ
แรงไปสักหนึ่งลูกไปอุ้ยโหตกใจเอามา
เฮ้ยเราวิ่งได้เรื่อยๆมันไม่เหนื่อยเลยอะ
เฮ้ยมันเดินน้ำมันเดินช้ามากเลย ไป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 
โอ้ชิปกาย
You're fucking dead!
เฮ้ยเราวิ่งได้ไม่เหนื่อยเลย
You're fucking dead ไม่ dead จ้า
ไม่หนี
Bastard!
เฮ้ยเอาดิเร็วมันเปิดประตูให้เราแล้วโอ้ดิ
You're not leaving alive!
เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ไม่
More!
จะได้ขายของแล้วจะได้ขายของแล้วจะได้ขายของแล้ว
ได้
Come on out, bitch!
อ๋อ
ปิดประตูดิปิดประตูปิดประตูปิดประตูให้มันด้วยอ่า
รับของปะ ในที่สุด
โอเค ขายของแป๊บ ขายกับใครอย่างนั้นหรือ
อืม
เอ้ย นี่ไงมีรูปเงิน
ลงไม่ดิลงไปข้างล่าง
มีมีรูปเงิน มีรูปเงิน มีรูปเงิน มีรูปเงิน
ไปขายของก่อน ขายของก่อน
เฮ้ย เจ๊แม็กกี้
My name's Maggie, and my group left a while ago. They went to find a place that was safer than this shack.
ไม่ใช่ ด้านบน
They were headed to Henderson.
เขาขายของกันด้าน
Nothing bad has happened.
เอาไม่ใช่อันนี้คนรับ quest ไม่เอา
นี่ไง
maybe later
I wish I could, but not at the moment.
I see.
ขาย
Where are
นึกว่าเจ๊แม็กกี้เป็นคนขายของ ไม่ใช่เหรอ โอ้
Hey!
อแมนด้านี่เอง เดี๋ยวขอขายของก่อนนะเพื่อนๆ โอเค
เจโด
ขายของเสร็จแล้ว เดี๋ยว mod อยู่ตรงไหนนะ
Supposed to find a safe haven in Henderson.
ขอไปเอาด้วย
I don't know what happened to them.
ด้านล่างนี่เลย
มี mod ด้วยอย่างนั้นหรือ ขอหน่อย ขอหน่อยโอ้
มีมีมี
นี่ไงวางบนโต๊ะเลยเก็บไว้มี fast travel แล้ว
ขาดอะไรอ่ะ
มี fast travel แล้วด้วย
เขาเราขาดอะไรวะ
fast travel ได้แล้ว
Can you help me?
เฮ้ย ลืมเลยขอ
ขาด
ขออัปเกรดของแป๊บนึงนะ
โอ้โห
ขโมย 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 ขออัปเกรดของแป๊บนึง
โอ้โห มีดแบบพิษ
โอเคเรียบร้อย อัปเกรดของละ ไป
มีดพิษแหละ เราได้มีดพิษมาละ
They were supposed to find a safe haven in Henderson.
เราจะไม่ เราจะไม่เดิน เอ่อ side quest กันนะครับ
Price is more than fair.
เราจะไปเดิน quest หลักกันยาวๆ
You know you want it.
โอ้เยอะเลย ขอหน่อย
เดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มกันทีหลัง ขอของหน่อยครับ
We're here in a remote village, inland in the Jaba River, and I don't even know how to describe what's happening here.
ไป
In fact, I probably shouldn't even be recording this, but it's not the first time I've violated proper protocol.
โอ้ย ตรง นี้กระเป๋าเยอะเลยอ่ะดิ
What's in here?
Some sort of plague has swept the town and people are panicking.
แล้วไปไหนแล้วเนี่ย
มาเก็บกระเป๋าอะ
Those infected seem to have lost their bloody minds.
กระเป๋าเยอะมากแถวนี้
They become violent and aggressive and attack like
นั่น
ไป ไปหา
rabid animals.
quest หลักกัน
They seem to feel no pain and nothing will put them down short of a bullet in the brain.
กระเป๋าอยู่ไหนวะ
Here are your provisions. Now tell me what I need to know.
โอเค level up ได้ของรางวัลด้วย อือหือ ขอเลยละกัน
อุ้ย
นี่แหละโอ้ออดี้ของนี่แหละ
ขอมั่ง ขอมั่ง
สุดยอด
เข้าไม่ได้ บอดี้บล็อกใหญ่
ขอโทษ <laughs> ลบเดี๋ยวลบให้
<laughs>
เอ้ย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 โอเค อ่ะ
อะไรเนี่ย
หลบละหลบละเฮ้ย ใส่อะไรได้อีกไหม
อุ้ย
ใส่อะไรได้อีกไหม ใส่มีดได้ โอเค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  ใส่มีดได้ทุกอันเลย
โอ้โห
โอเค เอาสนับไปขายเลย จังหวะนี้ ไม่ใช้ละจ้า สนับอะ
I have maps in my hut,
เม้งเอ้
in the jungle near a village.
ยฟันไม่เข้า
One of them will show you the way to serve the people alive.
ขายไหนปะ เมื่อกี้ ครับ ขอขายของหนะครับ ขายของหน่อย
โอ
ขายของห้น่อย
รับ quest เลยไหม
อู้ ราคาแพงเหมือนกันได้บางอันเป็นพันเลยออดิ
I can't go any lower.
ไป ขายของ
นี่
โอเค สำหรับ
เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ
สำหรับ part นี้ก็จะจบไว้เท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำ quest ของมาคัสวิลล่ากันต่อ ใน part ถัดไป ผมหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะครับในคลิปนี้ ไว้เจอกันใน อี พี ถัดไป จันเกอร์
เจอกัน <chuckles>
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble.